สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ พึงประสบแก่ท่านผู้ชมรายการท่านผู้ฟังรายการของเราทุกท่านนะครับ เราก็ได้ พูดมาหลายประเด็นหลายเรื่องด้วยกัน นะ วันนี้ก็จะได้ คุยกับท่านผู้ฟังนะครับถึงเรื่อง มีบุคคล3คนหรือคน3ประเภทที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะไม่ ทำให้เขาเป็นคนบริสุทธิ์ในวันกิยามะห์ และอัลลอฮ์ก็ไม่พูดกับเขาไม่พิจารณาเขา นะครับ คน เหล่านี้จะได้รับการลงโทษด้วย ได้รับการลงโทษ อย่างเจ็บปวด จะมีใครบ้างนั้น ถ้าเราไปดูใน รายงานหะดีษจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ กล่าวไว้ บันทึกในซอฮีฮ์มุสลิม นะ รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์ ว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่า ซะลาซะตุน คนสามคน นะครับ ลายุกัลลิฮุมุลลอฮุเยามัลกิยามะห์ อัลลอฮ์จะไม่พูดกับพวกเขาในวันกิยามะห์ วะลายุซักกีฮิม พระองค์จะไม่ทำให้เขาบริสุทธิ์ นะ วะลายังดุรุอิลัยฮิมและจะไม่พิจารณา พวกเขา วะละฮุมอาดาบุนอาลีม และพวกเขาจะได้รับการลงโทษอย่างเจ็บปวด นะครับ คนสามคนนี้ ท่านนบีก็บอกว่า ชัยอัชชัย อัชชัยคุซานิน นะครับ คนแก่ทำซีนา นะ สองวะมาลิกุนกัซซาบ ผู้มีอำนาจที่โกหก นะครับ สามวะอาอิลุนมุสตักบิรุน คนจนที่ยิง คนจนที่อวดดีหรือว่ายิง นะครับ นี่ก็เป็นหะดีษที่รายงาน ไว้ในซอฮีฮ์มุสลิม นะ ถ้าเราได้ มาพิจารณาแล้วเราก็จะพบว่า คนเหล่านี้ เป็นคนที่ อัลลอฮ์จะไม่เมตตาพวกเขา เขาจะไม่ได้รับ ความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนแรกก็คือ คนที่อะไรคนแก่ไปทำซีนา โดยปกติการทำซีนาเนี่ยมันจะอยู่ใน วัยของมัน นะ ถ้าคนจะผิดประเวณีนี่ วัยของมันอย่างได้มาตั้งแต่วัยรุ่นมานะครับ จนกระทั่งอายุก็ 30-40 ก็ยังมีอยู่แต่เกินจากนั้นเนี่ยเป็นคนแก่ 70-80 แล้วนี่ไป ผิดประเวณีเนี่ย มันผิดธรรมชาติด้วย นะครับ คนคนนี้ทำซีนาแล้วก็ ในวันกิยามะห์เขาจะได้รับการลงโทษอย่างเจ็บปวด อัลลอฮ์จะไม่ทำให้เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ในวันกิยามะห์ นะ และก็โทษของการทำซีนาอันนี้เราก็ทราบนะว่า โทษนี่ในดุนยานะ มันมีโทษทั้งโลกนี้และก็มีโทษทั้งโลกหน้า ในโลกดุนยานี้แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน นะประเภทที่หนึ่ง โทษของผู้ที่ยังไม่เคยแต่งงาน จะเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายกันแล้วแต่ที่ไปทำซีนาไปผิดประเวณีเนี่ยนะครับ ทีนี้คำว่าซีนาหมายถึงหญิงชายไปสมสู่กันร่วมประเวณีกันโดยไม่ได้นิกาห์เรียกว่าซีนา ทีนี้เสร็จแล้วนี่ คนที่แต่งงานแล้วแล้วก็ยังไม่ได้แต่งงาน นะ คนยังไม่ได้แต่งงาน นะไปทำซีนา มีโทษ มีโทษนี่ก็ มีการตามที่อัลกุรอานได้ระบุไว้ นั่นก็คือเฆี่ยนเขา คนละ100 ครั้ง ผู้หญิง100 ครั้งผู้ชาย100 ครั้ง เฆี่ยนนะครับเฆี่ยนโดยแส้นะครับ นั่นใน ถูกกำหนดมาตั้งแต่ยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ส่วนคนทำซีนาที่เป็นคนแก่แล้วหรือว่าแต่งงานแล้ว นะครับ ไปทำซีนานี่ มีโทษ ขว้างจนตาย นะครับ มีโทษขว้างจนตาย แสดงว่าโทษของการ ทำซีนานี่แรง นะนั่นคือโทษในดุนยา ทีนี้ส่วนโทษที่ว่านี้คือโทษในวันกิยามะห์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ จะลงโทษเขาอย่างเจ็บปวด นะครับแล้วก็อัลลอฮฺจะไม่ทำให้เขาบริสุทธิ์อัลลอฮฺจะไม่พิจารณาเขา นะ นั่นคือโทษในอาคิเราะห์ ก็เป็นขุมนรก นะทีนี้คนที่ ทำซีนาแล้ว เขาจะถูกลงโทษในดุนยาหรือว่าไม่ถูกลงโทษก็แล้วแต่ อย่างในปัจจุบันนี้เราก็ถูกจำกัดด้วยกฎหมายบ้านเมือง บางทีก็อาจจะทำไม่ได้ ไปสำเร็จโทษไม่ได้ไปลงโทษไม่ได้ คนทำซีนาจะไปจับไปเฆี่ยน100 ทีแล้วไปขว้างจนตาย นี่อาจ จะทำไม่ได้เพราะว่าเรามีกฎหมาย บ้านเมืองอยู่ นะเขาไม่ได้กำหนดโทษแบบนั้นนะครับ อย่างไรก็ตาม ให้เราทราบว่า คนทำซีนามีโทษในโลกนี้ นะครับ แล้วก็โทษรุนแรง นะ แล้วก็ในสมัยท่านนบีเนี่ย สมัยท่านนบีเนี่ย มีการปฏิบัติ มีการทำโทษ คนเหล่านี้ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการทำโทษ คนที่มายอมรับ ว่าเขาทำซีนา เพราะว่า โดยนั่นนี่จะต้องมีพยานที่4คนรู้เห็นในการทำซีนา มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่คนคนหนึ่งทำซีนา จะให้คนเห็น พร้อมกัน4คนมันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าการมายอมรับ นะอย่างสมัยท่านนบีนะ มี คนมายอมรับทั้งหญิงและก็ทั้งชาย นะครับก็มีการสำเร็จโทษมีการทำโทษ นะครับ ไม่ใช่ว่า มีตัวบทกฎหมาย ทั้งได้ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ในยุคนบีไม่เคยมีเลยไม่ใช่ มีการทำโทษจริง นะครับ หญิงก็โดนผู้ชายก็โดน ให้เรารับทราบอย่างนั้นนะ นั่นคือโทษของการทำซินา นะ ถ้าแต่งงานแล้ว ขว้างจนตายถ้ายังไม่แต่งงานเฆี่ยน100 ที ตามที่อัลกุรอานได้ระบุไว้นะครับ สองนี่ก็คือผู้มีอำนาจโกหก คนมีอำนาจนี่ โกหกนี่ไม่เกิดผลดี นะ เวลานี้ เราจะสามารถที่จะทราบได้นะครับ มีเยอะไปหมดเลย คนที่มีอำนาจแล้วก็ พูดจาโกหกนะครับตลบตะแลง นะจริงๆแล้วคนมีอำนาจต้องมีความซื่อตรง นะ มีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์ นะแล้วก็พูดจริงทำจริง ตัวอย่างเช่น ท่านอุมัรอิบนุคอตตอบเป็นต้น ตัวอย่างซอฮาบะห์นะครับ ท่านอุมัรอิบนุคอตตอบนี่ เป็นคอลีฟะห์ นะครับ10 ปีในการเป็นคอลีฟะห์ของท่าน อุมัรอิบนุคอตตอบ ทำให้ อาณาจักรอิสลามเจริญรุ่งเรือง นะครับ อิสลามได้แพร่ สะพัดไปยังหัวเมืองต่างๆหลายเมืองด้วยกัน ในสมัยท่านอุมัรอิบนุคอตตอบ นะเป็นคอลีฟะห์ เรียกว่ายุคทอง นะจะพูดว่ายุคทองเลย นะครับ10 ปีของท่านอุมัรนี่ ได้ทำความเจริญให้กับ อาณาจักรอิสลาม และก็ ศาสนาอิสลามอย่างมากมาย นะครับ อันเนื่องจากว่าท่านอุมัรเป็นคนตรง เป็นคนพูดจริงทำจริง ไม่เคยโกหก นะ ไม่เคยหลอกลวง ไม่เคยตลบตะแลงแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆท่านก็ไม่เคยหมกเม็ด นี่ ถ้าเราเอาตัวอย่างตรงนี้มาก็ ผู้นำในปัจจุบันนี้นะ ถ้าเราเอาตัวอย่างจากท่านอุมัรก็ มันก็จะเจริญรุ่งเรือง นะครับ อุมัรนี่ถ้าไปดูแล้วเนี่ยท่าน เป็นคนที่ ให้ความเป็นธรรมและก็ให้ความเสมอภาค แม้แต่ตัวของท่านเอง อุมัรไม่เคยเอาเปรียบ แม้แต่คนรับใช้ นะ วันหนึ่งท่าน อุมัรก็ ไปตรวจ นะ ไปตรวจประชาชนในยามค่ำคืน ไปดู เดินไปตรวจ เส้นทางนั้นเส้นทางนี้บ้านนั้นบ้านนี้อะไรว่าเขาอยู่กันยังไงอะไรยังไง นะ ก็เสร็จแล้วก็ท่านอุมัรก็ไปเจอบ้านหลังหนึ่ง ไปเจอบ้านหลังหนึ่งนี่ไม่ได้เข้าไปในบ้านนะครับแต่ก็ไปเดินไปรอบๆบ้าน ก็ไปเห็น ไปมองเห็นว่า หญิงคนหนึ่ง นะ กำลังต้มน้ำอยู่ นะต้มน้ำเพื่อจะทำอาหารให้ลูก จะทำอาหารให้ลูกๆนะ เอาไฟตั้ง ไฟติดไฟแล้วก็เอาหม้อตั้งแล้วก็ เอาน้ำใส่ แล้วก็ต้ม ไอ้ลูกๆก็อยู่นั่งรอบหม้อเนี่ยครับ รอที่จะกินอาหารจากแม่ที่แม่ได้ต้มอาหาร ลูกก็บอกว่า แม่หนูหิวแม่หนูหิว แม่ก็พูดปลอบใจว่าลูก นะรอนิดนึงเดี๋ยวจะสุกแล้วเหลือเดี๋ยวก็สุกแป๊บเดียวก็สุกอะไรทำนองนี้ แต่ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่อยู่ในหม้อเนี่ยมันไม่ใช่อาหารมันเป็นหิน เอาหินต้ม แล้วก็หลอกลูกว่าคล้ายๆจะหลอกลูกว่า เดี๋ยวก็รอประเดี๋ยวเดี๋ยวก็ความไม่มีอะไรที่จะกินนะครับ ความไม่มีอะไรจะกิน นะครับ ลูกก็บอกว่าหิวแม่ก็บอกว่ารอไปเดี๋ยวนึง แม่น่ะทำอย่างนั้นน่ะเพื่อจะให้ลูกนั้นหลับไปเท่านั้นเอง อุมัรไปเห็นบ้านหลังนี้อัลลอฮ์นี่ เป็นไปได้ยังไงนะ ท่านเป็นคอลีฟะห์แล้วก็บ้านคนจนขนาดนี้นี่ตกสำรวจได้ยังไง อัลลอฮ์นี่ อุมัรพอทราบแล้วก็ รู้ว่าหญิงคนนี้ไม่ได้ทำอาหารหรอกอย่างที่บอกไปแล้วนะครับไม่มีอาหาร จะทำ นะต้มหินเพื่อหลอกลูกให้นอนหลับนะ อุมัรกลับมาที่กองคลังนะ ท่านอุมัรแบกอาหารเนี่ยไปให้บ้านนี้ด้วยตัวของท่านเองในคืนนั้นเลย นะ แบกแป้งไป แบกแป้งเอาแป้งเอาน้ำมันเอาน้ำตาลอะไรต่ออะไรไป เอาไปให้บ้านนี้ นะครับ นะ นั่นคือท่านอุมัรอิบนุคอตตอบนะครับ ยังไม่หมด พอเช้าวันรุ่งขึ้น ท่านอุมัรก็เอาอาหารไปเสริมอีก นะให้คนนี่เอาอาหารไป เสริมอีกหลายหลายอย่างด้วยกัน อุมัรก็ไปเจรจาถามว่าทำไมท่านถึงต้องทำอย่างนี้ หญิงคนนี้ก็ตอบว่า เขาไม่มีอาหารที่จะเลี้ยงลูก นะที่ทำเช่นนั้นก็เพื่อจะ หลอกว่าให้ลูกนั้นนอนหลับไปเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรจะกินไม่มีอะไรจะทำด้วยความสำนึกของอุมัรเนี่ยนะ ว่าท่านนี้ เป็นคอลีฟะห์ นะครับ ท่านอุมัร ยอมที่จะ อุมัรไปเป็นคนใช้ให้บ้านนี้3 วันเพื่อลงโทษตัวเอง ว่า ตัวเองเป็นคอลีฟะห์แต่ทำให้คนยากจนขนาดนี้นี่เป็นไปได้ยังไง แล้วบ้านนี้ตกสำรวจนี่เป็นไปได้ยังไง นี่ ท่านอุมัรไปเป็นคนใช้ให้บ้านนี้3 วันด้วยกัน ไปเป็นคนใช้ไปกวาดบ้านให้ ไปนวดแป้งแล้วก็ทำอาหารให้ช่วยกันทำอาหารเลี้ยงลูกเลี้ยงเด็กเด็กๆในบ้าน นี่คือท่านอุมัรอิบนุคอตตอบคอลีฟะห์ผู้ยิ่งใหญ่ เนี่ยท่านไม่เคยเลยว่าจะทรนงตัวเองว่าฉันเป็นคอลีฟะห์ ต้องอยู่กับที่ต้อง คอยสั่งงาน อย่างเดียวแต่ท่านอุมัร ไปสำรวจ นะ ความทุกข์สุขของบ้านนั้นบ้านนี้ อย่างนี้เป็นต้น นี่คือ เราก็จะได้บทเรียนจาก ผู้นำ นะที่ไม่เคยโกหกเลย แล้วก็ทำแต่คุณธรรมความดี ทำแต่เรื่องดีทั้งหมดบริหาร กิจการ ไปอย่างดีที่สุดเลยก็ทำให้ศาสนาอิสลามและอาณาจักร อิสลามเมืองมะดีนะห์เจริญรุ่งเรืองในสมัยท่านอุมัรอิบนุคอตตอบเป็นคอลีฟะห์ นี่แหละ เราก็สามารถที่จะเอาตัวอย่างตรงนี้ได้ นี่คือคำอธิบายของคำว่าผู้นำโกหก นะแต่ผู้นำอย่าง อุมัรอิบนุคอตตอบที่ยกตัวอย่างมานี่ไม่เคยโกหก ทำแต่เรื่องมีคุณธรรมความดีทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีความซื่อตรงมีความสุจริตในการทำงาน ประการที่สามนี่คนจนหยิ่งนบีบอกว่า คนจนแต่ว่ามีลักษณะเป็นคนตะกับบดเป็นคนหยิ่งพยอง แน่ มันผิดตรงไหนผิดหลักการศาสนาเพราะศาสนานี่สอนให้ คนเนี่ยเป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตน นะครับ ไม่ใช่ว่า จะรวยหรือจะจนก็ นะรวยหรือจะจนก็เป็นไปตามสภาพ นะของแต่ละคนแต่ว่า ความเป็นจริงเขาจะต้องเป็นคนที่ นอบน้อมถ่อมตน ไม่ได้เป็นคนที่หยิ่งผยอง แต่นี่ เขาเป็นคนจนด้วยและเป็นคนหยิ่งด้วย โดยปกตินี่คนหยิ่งนี่จะเป็นคนรวยแต่อันนี้คนจนน่ะหยิ่ง นี่แหละคนคนนี้อัลลอฮ์จะ ลงโทษเขาในวันกิยามะห์ นะด้วยเหตุดังกล่าวนี้เราจึงต้องมาระมัดระวัง นะพฤติกรรมของเรา นะเราจะเป็นคนรวย ก็เป็นได้แต่เป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตน เป็นคนจนก็ตามสภาพไปแต่ก็ต้องเป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตนเหมือนกัน นะครับ ก็หมายความว่าเวลาเราไปทำอะไร เราก็ต้องรู้ว่าอ๋อเราสภาพของเราเป็นอย่างไร นะครับ เราก็ คนเขาให้ของมาเราก็รับของ นี่เรียกว่าเรายอมรับ นะครับนี่คนจนแต่ว่าคนให้ก็ปฏิเสธไม่เอาไม่เอาฉันยิง อยู่อย่างเสือแน่ๆอะไรทำนองนั้นไม่ใช่นะครับอิสลามไม่ได้สอนอย่างนั้นอิสลามสอนให้เราเป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตนไม่ว่าจะอัลลอฮ์จะให้เขารวยอัลลอฮ์จะให้เขาจนอัลลอฮ์จะให้เขาฐานะปานกลางอัลลอฮ์จะให้เขาเป็นอยู่อย่างไรก็แล้วแต่แต่เขาจะต้องเป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตน ในสังคม นะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกหรือเป็นการพูดจานะครับก็ต้องเป็นคนที่มีคุณธรรม นะครับนั่นคือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้ นะสำหรับวันนี้เวลาในรายการหมดครับอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในโอกาสหน้าบิลลาฮิวะบิลลาฮิเตาฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม